สวัสดีครับพี่ๆนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาสอนตีรอกเบสนะครับ น้องๆพี่ๆนะนะมือใหม่นะครับ ดูคลิปนี้นะครับ ดูคลิปนี้จบตีเป็นเลยนะครับ ตีได้เลยนะครับ ผมใช้เป็นเหยื่อ ของ คันไม้คันมือนะครับ รอกนะครับ รอกเบสนะครับ ผมใช้อยู่ที่ เลขแปดนะครับ ปรับหน่วง ตีไม่ฟู่ มีอยู่สองท่านะครับ ตีอย่างนี้นะครับ ให้เอียงอย่างนี้ ระนาบลงกับพื้นนะครับ ถ้าตีอย่างนี้ฟู่นะครับ เดี๋ยวผมตีให้ดูเลยนะครับพี่ๆเดี๋ยวลองดูนะครับ ว่าจะฟู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมลองตีให้ดูนะครับ ว่าจะฟู่หรือเปล่านะครับ ถ้าตีอย่างนี้ฟู่แน่นอนนะครับ เพราะว่าเราคุมคันเบ็ดไม่ได้นะครับ เราไม่ใช่มืออาชีพนะครับ เดี๋ยวผมตีให้ดูนะครับ ตีท่า อย่างนี้นะครับ ไม่ฟู่นะครับ ไม่ฟู่นะครับ ถ้าเราคุมคันเบ็ดได้ตีได้แน่นอนนะครับ แต่วันนี้จะมาสอนพี่ๆน้องๆมือใหม่นะครับ ที่เพิ่งจะหัดเล่นรอกเบส เปลี่ยนจากสปินนิ่งมาเป็น เบสนะครับ มีอยู่สองท่านะครับ ตีอย่างนี้นะครับ ระนาบลงกับพื้นเลยนะครับ สายหน้าสัก ห้าสิบหกสิบเซนนะครับ ลองดูนะครับ ไม่ฟู่นะครับ ถ้าทำแบบผมจบคลิปนี้ ตีได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมตีให้ดูอีกไม้นะครับ สายหน้าสัก หกสิบเซนนะครับ ตีอย่างนี้นะครับ ไม่ได้เอามือลาเลยนะครับ ไม่ฟู่นะครับ ระยะประมาณ สี่สิบห้าสิบ เมตรนะครับ ถ้าตีอย่างผมเนี่ยตีได้แน่นอนนะครับ สายหน้าประมาณนี้นะครับ สายหน้าประมาณสัก ห้าสิบหกสิบเซนนะครับ เดี๋ยวผมตีให้ดูอีกไม้นะครับ ว่าจะฟู่หรือเปล่า ไม่ฟู่นะครับ เอาเกาะ ไม่ฟู่นะครับ นี่คือท่าที่หนึ่งนะครับ ท่าที่สอง ไปด้านข้างนะครับไปด้านข้าง ท่าที่สองนะครับ ตีเฉียงครับเหมือนเดิมครับ ตีเฉียงอย่างนี้นะครับ มันก็เหมือนเราตีอย่างนี้นะครับ ตีเฉียงอย่างนี้นะครับผมตีให้ดูนะครับ ไม่ฟู่นะครับ ตีอย่างนี้นะครับ น้องๆมือใหม่นะครับหัดตีรอกเบส ตี ระนาบลงกับพื้นนะครับให้มือหมุนอยู่ด้านบนนะครับตีระนาบนะครับ ตีอย่างนี้ตีได้แน่นอนนะครับ ใครบอกว่าตีผิดประเภท ก็ตีได้เหมือนกันนะครับ ตีอย่างนี้ไม่ฟู่นะครับ นี่ครับ ไม่ฟู่นะครับ เพราะว่าเราคุมคันเบ็ดไม่ได้เราไม่ใช่มืออาชีพ เดี๋ยวผมลองตีรอกอย่างปกตินะครับ ไม่ฟู่นะครับเพราะว่าผมคุมคันเบ็ดได้นะครับ ตีไม่ฟู่ มือใหม่ ต้องดูทิศทางลมด้วยนะครับแบบว่าตีสวนลมยังไงก็ฟู่นะครับต้องตีไปทางเดียวกับลมนะครับสมมติว่าลมมา ด้านหลังผมพัดไปอย่างนี้นะครับ ให้ตีไปด้านนี้นะครับ ไม่ฟู่นะครับ ไม่ฟู่นะครับ ไม่ฟู่ครับ รอกของผมที่ผมใช้ก็ราคาไม่ ไม่ถึงพันนะครับประมาณเจ็ดร้อยแปดร้อยนะครับใช้ดีครับ ไม่ฟูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ